เรามาพบกับรายการโตไปไม่โกงครับผมโอ้ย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 ตามดี เฮ้ย รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ J A O เป็นว่า N O N
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับรายการโตไปทำอะไรดีนะผมนี่เฮ้ยพวกคุณเป็นใครอ่ะเฮ้ย ตกใจนึกว่าจะวิ่งมาอันนี้คือเด็กโขงนะครับผมกับเด็กตัวน้อยเฮ้ย ไปไหนอ่ะ โอ้จับเอ้ยรอด้วย โอ้ตามไม่ทันทุกคนเฮ้ย ก็เท่อะไปแล้วรถบังคับ พุชผลักเลย ผลักเลยว้าว ไป ไปเลยโอ้โห น่าเกือบหงายครับผม เรามาหมุนกันดีกว่าทุกคน เพื่อ อายุที่ยั่งยืน เอออ้าวโอ้โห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 ปาร์ตี้มันมากครับผมขอเป่าเค้กหน่อยขอเป่าเค้กหน่อย เอ้ย ตืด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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่มางานครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนบัดดี้ มัมแดด ซิด เฮ้ย เป็นไรไปเอ้า เดี๋ยวตามมา นายเข้ามาทีนี่คนอื่นเขา หยุดไปเลยเอ้ยคนผีมาดูดิขาลอยได้ เฮ้ย ไม่ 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 เฮ้ย ทุกคนเขาจะฆ่าผม เขาจะฆ่าผมด้วยดาวกระจายเขาจะฆ่าผมด้วยโบแมลงเฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน น่ากลัวเฮ้ย มาได้ไงอ่ะอย่าเข้ามาในปั๊มนะระเบิดนะหัวติดไฟระเบิดนะหกขวบแล้วสามารถกินน้ำ Energy ได้นะครับเติมพลังก่อนปี เป็นโซนิกกับปีอยู่ โอ้ โตไปไม่โกงครับผมรายการโตไปไม่โกงครับเย้ทุกคนพ่อแม่ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะหลังจากที่ โดนเวทมนต์ใส่ ว้าว มีลูกโป่งนะครับลอยลูกโป่งไป ลอยไปกับลูกโป่งเลย เรายังโตไม่ถึงสามารถปีนกำแพงไม่ได้ครับผมเอ้ยได้เฉยเลยโอ้โจ ไอ้ยอ โอ้ความสามารถพิเศษอายุเจ็ดขวบสามารถปีนกำแพงหนีได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโฮ้ยเฮือ เฮือ โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้ ถ้าขับอย่างนี้ เจ็บตัวอายุแปดขวบสามารถขับจักรยานได้แล้วครับผมโย ว้าว โอ้โอ้โอ้ โอ้ศูนย์ไม่ดีศูนย์ไม่ดีศูนย์ไม่ดีโอ้โอ้ศูนย์ไม่ดี โอ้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  และนี่ก็คือรายการทรงตัวนะครับผม ฮันแน่ ดูครับทุกคนโอ้ โอ้โอ้โอ้เออก็ทำอะไรดีอ่าไปอาบน้ำเฮ้ย ทุกคนสังเกตอะไรไหมเพิ่งอาบน้ำ เพิ่งอาบน้ำตอนอายุสิบเอ็ดขวบ อะไรครับเนี่ย เย้ไปเกิดมาอีกแล้วโอ้ คนดูนี่เรามีนกยักษ์กับหมาหนึ่งตัวครับผม ตามมาหนูโอ้โหว้าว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 หมาสไลด์หมาสไลด์หมาสไลด์ ปีไปแล้ว ก็อย่ามานะ ก็อย่ามานะ อ้าว เอ้ย ทำได้ไงอ่ะจะเคลี้ยงไปนู่นเลยดูดิหมา หมาจะไปเอาไหม น้องหมาจะโดดยังไงครับยังไง ยังไงครับยังไงครับดูครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรทุกคนไม่ปลอดภัยแล้วไปดีกว่าหนี หนีหนีหมาแล้ววะ มาแล้วมันมา เฮ้ยโว้ ตอนนี้เราอายุประมาณสิบสามขวบแล้วนะครับผมสามารถปีนป่ายได้แล้วน้องหมาไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย เฮ้ยตรงไหนอะเอ้ยจะ สูงขนาดนี้นะ ว้ายทนน้องหมาแล้วล่วงไปแล้ว บ๊ายบายเจอกัน ขอเวลานอนก่อนนะ ง่วง จุนายทำอะไรอ่ะนอนอยู่ไงกวนเลยเนี่ยก็อยากเล่นด้วยอ่ะขอนอนก่อนได้ไหมอยู่น้องหมาอยากเล่นด้วยใช่ไหม จัดไป เดี๋ยวผมจะ ทำการ ปาไปเลยนะปาไปแล้วไปไหนก็ไป เก็บเต็นท์ก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย คนน้องหมาเราไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้น้องหมาเราไปไหนแล้ววะพวกเราทำการ
โยนน้องหมาทิ้งตกแมปไปแล้วนะ
เป็นไงล่ะ ตามดี เฮ้ย คือเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไร ตามไปนะตามไปดูตามเสียงไปนะ เฮ้ย คน ยังไงครับ โอ้ย นั่นคือตัวอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เอามา ช่วยด้วย จะกัดไหมอะทุกคน จะกัดไหม รายการ สู้ครับ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เราก็ไปขุดมาแล้วเนี่ยใครยังไม่ดูนะไปดูได้อดอมี เราไปขุดซากไดโนเสาร์มาแล้ว อย่านะ ทำอะไรไหมอ่ะ อย่าขยับนะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอืมปิดไฟดิ อ้าว ว้าว โอ้ยทุกคนเราได้ไดโนเสาร์มาเป็นเพื่อนแล้วอ่ะ โคตรเด็ด ว้าว อ้าว what สองตัวนายเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมอ่ะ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 ตัวนี้ตัวนี้เอาหมดอายุเหรอ ไปเลยหนูเออเฮ้ย เอ๊ะ ดูฝั่งโน้นมีคนสู้ไหมอุ้ยอ้าวมาดิมาดิมาดิจะฟื้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ใครอะเฮ้ย ใครอะเฮ้ย เฮ้ย ตกใจไปเลยเกมผีไปเนี่ยไม่น่าใช่เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอทุกคนครับนี่คือรายการ คนอวดฝีนะครับ เออ เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยอ๋อครูก็จะไปสอนเรานะครับทุกคนเราก็จะไปทำการ ขับรถกันดีกว่าครูเข้ามาเร็วคุณครูครับผมมีอะไรให้เล่นเอาไหมเอาไปเลย ทำไมครูไม่ตามอ่ะ เขาบอกให้ stop ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปทางฝั่งนี้นี่นะทุกคนขับรถต้องมีฝั่งเดียวนะครับผม ติดไฟแดงอยู่ไฟเขียวแล้วไป นี่คือการเติมน้ำมัน ชนมันไปเลย อ้าว เฮ้ยตอนแรกนึกว่าไม่ระเบิด ได้เหรอเถื่อนอะว้าตุ้ม เอาดิ นี่คือเบนเทนครับผม เบนเทนจะแปลงร่างเอ้ยอ้าว รถ เบนเทนจะแปลงร่าง เบนเทนเออชุดครูนี่เหมือนเบนเทนเลยเนาะ ทำการดับไฟนะครับผม ครูดับไฟกันดีกว่า เยี่ยมมากเลยครับสุดยอดเออ เฮ้อเผาตัวเอง ดับไฟเรียบร้อยครับผมโอเค ไปดีกว่าคุณครู รถเราพังไปแล้ว มันไม่มีคนดูแลเหรอโอ้โอ้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่เก๋าจังอ่ะ ขอขอขอเจิมหน้าหน่อยดิ เอาโจรอีกแล้ว เขาไปไหนแล้วอ่ะทุกคน เย่ ไปเลย เออ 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 อย่า อย่า โตไปไม่โกงนะครับรายการนี้โตไปไม่โกงเราไปทำการเป็นมนุษย์เด็กตั้งแต่อายุห้าขวบจนถึงตอนนี้ได้ทำการไปขี่ไดโนเสาร์ขับรถชนปั๊มน้ำมันแต่ชนทำไม อ้าว จบไปแล้วครับผมกับรายการโตไปไม่โกงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและน้องหมาสุดแสบอ้าว เอาไปก่อนเลย น้องหมาสุดแสบแล้วไปซะแล้วถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมทุกคนผมมี Facebook Fanpage ด้วยนะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ว้าว